สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ3ดอกหรือ3เด้งโชคดีหรือโชคร้ายใน Great Reset นะในทศวรรษ 2020 นี้นะครับมาดูกันนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นความเป็นไปนะครับเนื่องจากว่าศึกษาย้อนดูประวัติศาสตร์นะศึกษาย้อนดูในหลายปีที่ผ่านมาเห็นถึงความพลิกผันผันผวนทางเศรษฐกิจการเงินของโลกนะครับซึ่งมันมีปัญหาเชิงโครงสร้างแฝงอยู่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เนี่ยมาในหลายทศวรรษนั่นเองนะครับจึงทำให้เห็นสภาวะเศรษฐกิจที่มันมีความเปราะบางอยู่นะซึ่งผมก็ได้คาดการณ์ไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2019 นะว่าถ้ามันมีอะไรมากระแทกเข้าไปในโครงสร้างที่เป็นอยู่เช่นนี้เนี่ยซึ่งผมเรียกว่า Black Swan หงส์ดำซึ่งเป็นสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงนะมันก็จะเกิดการทรุดของเศรษฐกิจนะซึ่งผมเรียกในช่วงปลายปี 2019 ว่า Global Great Depression หรือสภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับในรอบ100ปี แล้วพอเข้าถึงต้นปี 2020 นะครับเราก็เห็นว่าตัว Black Swan หงส์ดำที่เข้ามากระแทกในโครงสร้างเศรษฐกิจการเงินแบบเดิมเนี่ยก็คือโควิด -19 ซึ่งผมก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะครับนะของ Great Reset ของการเปลี่ยนแปลงนะปฏิรูปครั้งใหญ่ของโลกนะครับในทศวรรษ 2020 สิ่งที่ผมมองเห็นต่อไปก็คือว่าการเตรียมตัว เพราะในช่วงปลายปี 2019 ผมบอกทุกท่านเตรียมตัว กระจายทรัพย์สินไว้ให้ดีนะครับทั้ง สภาวะเงินฝืดเศรษฐกิจฝืดสภาวะเงินเฟ้อข้าวของแพงเงินด้อยค่ามันจะมานะมันจะพลิกไปพลิกมานั่นเอง วันนี้จะมาชวนคุยว่า3ดอกหรือ3เด้งโชคดีหรือโชคร้ายใน Great Reset นะครับ อันดับแรกก่อนนะครับอย่าเรียกว่าดอกแรกหรือว่าเด้งแรกก็ได้นั่นคือหนี้สิน นะมันใครที่มีหนี้สิน ก็ถือว่าโดนดอกแรกนะครับใครไม่มีหนี้สินก็เรียกว่าโชคดีเด้งแรกก็ได้ นะเพราะฉะนั้นหนี้สินนี่คือตัวที่เรียกว่าเป็นตัวที่ทำปัญหาให้กับคนจำนวนมากในโลกใบนี้ก็ได้นะคนที่มีหนี้สินมากนะนับตั้งแต่ก่อนเกิด Great Reset มานะในปี 2020 อันนี้สินในปริมาณสูงที่มีอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับตัวนี้ก็คือดอกแรกนะครับที่ ทำให้หลายท่านเนี่ยเขาเรียกว่าลำบาก นะแล้วก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีหนี้สินก็ถือว่าเป็นเด้งแรกนะที่เป็นความโชคดีของท่าน นะถ้าเกิด ใครโดนดอกแรกคือหนี้สินที่สูงนะแล้วภาระหนี้สินก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย อันนั้นก็เป็นโชคร้ายของท่านนะครับใน Great Reset ทศวรรษ 2020 นี้ นะซึ่งผมบอกนะครับว่า มันอยู่ที่การเตรียมตัว นะซึ่งผมก็พูดตั้งแต่ช่วงปลายปี 2019 แล้วว่าให้พยายามเคลียร์หนี้สินจ้ะ นะลดให้ลงน้อยที่สุดนะเพราะปัญหาที่ตามมาคือถ้าขึ้นดอกเบี้ยแล้วมันจะเป็นภาระที่ซ้ำเติมหนักขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นดอกที่2นะหรือเด้งที่2เนี่ย นะจะเป็นโชคดีหรือโชคร้ายใน Great Reset 2020 เนี่ย ก็คือ Saving for Rainy Day คำว่า Rainy Day ในฝรั่งก็คือช่วงที่ภาวะลำบาก ทางเศรษฐกิจการเงิน อย่างเช่นช่วงที่โควิด -19 เข้ามาทำให้เศรษฐกิจมีการปิดตัวลงนะล็อกดาวน์นะธุรกิจจำนวนมากก็ไปต่อไม่ได้ นะก็เจ๊งไปก็เยอะนะเพราะฉะนั้นช่วงที่มันเกิดฝนตกเนี่ยนะภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่เนี่ย นะท่านมีการเตรียมนะ save for rainy day หรือเปล่านะมีเงินเก็บเงินออมมี saving หรือเปล่าพูดง่ายๆ ใครที่ นะครับมี saving นะก็เรียกว่าโชคดีนะเรียกว่าเด้งที่2ส่วนใครที่ไม่มี saving เลยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะใช้จ่ายก็เรียกว่าใช้หมดอ่ะไม่เคยมีเงินเก็บเงินออมเลยนะเพราะว่า มีหนี้สินเยอะแล้วแถมยังใช้เกินตัวเกินกำลังอีกนะเราก็เรียกว่าดอกที่2ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น โชคดีหรือโชคร้ายใน Great Reset เนี่ยมันก็อยู่ที่การเตรียมตัว นะนับตั้งแต่ที่ผมเตือนเลยนะปลาย 2019 นะครับใครที่ เคลียร์หนี้สินไปแล้วหนี้สินน้อยนะครับอันนั้นก็เรียกว่าโชคดี เด้งแรก แล้วถ้าเกิดใครมีเตรียมเงินเก็บเงินออมกระจายทรัพย์สินไว้แล้วเตรียมทั้งเงินสดทั้งทองคำ นะป้องกันทั้งเงินฝืดเงินเฟ้อเนี่ย นะก็เรียกว่าท่านโชคดีนะในเด้งที่2นะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเงินเก็บเงินออมเลยนะยังประมาทชีวิตอยู่ก็ถือว่าท่านโชคร้ายนะครับก็โดนดอกที่2นั่นเอง คราวนี้ก็มาดูนะครับว่าท่านจะโดนดอกที่3หรือเปล่านะหรือว่าจะโดนเด้งที่3คำว่าดอกที่3คือปีหน้านะครับสุ่มเสี่ยงทั่วโลกเลยเศรษฐกิจอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอย ก็มีการปิดตัวของกิจการนั่นเอง นะครับอาจจะมีการปลดคนออกหรือลดเงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่คนที่มีกิจการส่วนตัวก็จะ ค้าขายรายได้ลดลง นะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจหดตัว เกิดเศรษฐกิจถดถอยในปี 2023 นะครับอาจจะเป็นการถดถอยรุนแรงด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้น ในสภาวะที่รายได้ นะมีโอกาสที่จะลดน้อยลงหดตัวการค้าขายรายได้จะน้อยลงกำไรลดลงเนี่ย นะถ้าท่านถูกผลกระทบอันนี้ก็ถือว่าเป็นดอกที่3แล้ว แต่ท่านเองถ้าเกิดท่านยังสามารถมีรายได้นะยังมีการถูกเขาจ้างงานนะยังมีการค้าขายธุรกิจยังมีผลประกอบการดีนะไม่ถูกผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยเข้ามาในปีหน้า2023เนี่ย นั่นก็ถือว่าท่านน่ะโชคดีเด้งที่3ผู้ภาษาง่ายๆคือถ้าท่านโดน3ดอกนั่นก็คือว่าหนี้สินสูงนะยังไม่รู้จะเคลียร์ไงเลย นะครับและดอกนั่นคือดอกที่1ดอกที่2คือนะท่าน เจอไอ้ปัญหาเรื่องที่ไม่มีเงินเก็บเงินออมเลยนะแล้วก็มาเจอนะดอกที่3ก็คือว่าเศรษฐกิจหดตัว รายได้ ไม่มีนะออกจากงานหรือว่าอะไรประมาณนี้ หรือว่าท่านอาจจะเป็นโชคดีนะเด้งที่3ก็ได้3เด้งนะโชคดี3เด้งก็คือเด้งแรกนะท่านมี ท่านไม่มีหนี้สินเลย นะมีหนี้สินก็มีน้อยหรือไม่มีหนี้สินเลยนะครับ แล้วก็โชคดีนะเด้งที่2ก็คือว่าท่านมีเงินเก็บเงินออมเพราะท่านกระจายมาดี นะกระจายทรัพย์สินมาดีนะมีเงินเก็บเงินออมนะ saving for rainy day แล้วก็โชคดีนะครับในเด้งที่3ก็คือว่าท่านยังมีงานการทำอยู่ท่านยังมีรายได้นะจากประกอบการค้าขายธุรกิจไม่ลดน้อยลงเลยไอ้นั้นถือว่าท่านโชคดีนะครับนะท่านจะเป็น โชคร้ายนะครับ3ดอกหรือจะเป็นโชคดี3เด้งนะครับก็อยู่ที่การเตรียมตัวก่อนหน้านี้ด้วยในการรับมือ Great Reset ในทศวรรษ 2020 นี้นะครับ ก็มาสนับสนุนนะครับสินค้าไทยกันนะครับของเกษตรกรอินทรีย์นะครับท่านที่ยังสนใจน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือน5นะครับโปรโมชั่นนี้ถามคุณหนึ่งแล้วก็ยังมีอยู่นะครับก็คือท่านสามารถซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน700มิลลิลิตร3ขวดนะแถมฟรี Healthy Snack นะขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะจะเป็นงาดำออร์แกนิกคั่วบดหรือเป็นถั่วลายเสือออร์แกนิกนะครับหรือจะเป็นผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบ vacuum fry 2แพ็คนะครับ ก็ราคาสินค้ารวมของแถมเนี่ย 1,180 บาทนะครับแต่ว่าลดพิเศษเหลือเพียง 1,000 บาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะท่านที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะครับก็ลองโทรติดต่อสอบถามดูนะถ้ายังมีสินค้าก็สามารถสั่งได้เลยนะครับหรือจะเป็นจมูกข้าวหางงอกกาบ้าผงชงดื่มนะทำให้หลับสบายผ่อนคลายอุดมด้วยวิตามิน B1 B2 แคลเซียมสูงแล้วก็มีโอเมก้า 3 นะครับท่านที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะครับ3กระปุกจากราคาปกติ900 บาทเหลือเพียง799 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่ง35 บาทในพื้นที่ห่างไกล85 บาทนะครับสนใจโปรโมชั่นนี้ก็ลองติดต่อสอบถามดูนะครับถ้ามีสินค้าอยู่ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยหรือท่านที่ชอบทานขนมนะประเภท Healthy Snack ขนมเพื่อสุขภาพนะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะชุดเซ็ตขนมเพื่อสุขภาพ6อย่างก็มีถั่วลายเสือเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเกลือคุกกี้เห็ดยามาบูชิตาเกะเห็ดเข็มทองกรอบกระเจี๊ยบเขียวอบกรอบ กล้วยน้ำว้าอบกรอบนะครับก็ 6 อย่างนี้รวมทั้งสิ้น 1,040 บาทนะครับพิเศษเหลือเพียง 899 บาทมีค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับพิเศษด้วยนะครับสั่ง 2 ชุดแถมฟรีชามะเขือพวงลดไขมันคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลฟรี 2 กล่องมูลค่า 130 บาทนะครับสนใจโปรโมชั่นไหนนะครับสามารถนะสั่งสินค้าได้ที่โทรหรือ add ไลน์เข้าไปที่ 0818150766 คุณ 1นะครับโปรดระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นและของแถม ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับแล้วก็ทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านต่อบรรดาเกษตรกรอินทรีย์เราสนับสนุนช่องผมนะครับเป็นค่าใช้จ่ายนะครับในการจัดทำคลิปดีๆมานำเสนอแก่ทุกท่านนะครับฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ